สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับชันโรงผึ้งป่านะชาลีติค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้า เราได้มาดูสวนใหม่ค่ะ ว่าผึ้งเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผึ้งเข้าใหม่หนึ่งรังค่ะ เบอร์โทรดูใต้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดูคลิปหน้าได้เลยค่ะใครอยากสั่งอะไรเพิ่มหรือขวดน้ำผึ้งหรือว่ากล่อง กล่องจะราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมกับฐานตั้งกันมด ถ้าเป็นกล่อง แปดร้อย บาทค่ะ พร้อมฐานตั้งกันมด สองร้อย บาทค่ะ รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นขวดน้ำผึ้ง สี่ร้อย บาทค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>